พบกระดุมพระไพ่ตัวไหนขึ้นจะจัดว่าดี มันก็ดีขนาดไหนมันดีทุกใบอะแหละอ้าวคุณจะเอาใบไหนคุณยกตัวอย่างมา
ค่ะ
อย่างกระดุมพระ
อย่าง
อ่ะ
อ่าค่ะ
คุณรับตัวอย่างมา
ค่ะ อย่างสมมุติว่าการเงินแบบดีเลิศเลยอย่างเงี้ยค่ะตัวไหนขึ้นถึงจะดีคะ
มันก็ดีทุกใบเนาะแต่อยู่เงินดีเลิศเนี่ยมันอยู่ที่คนคนนั้นน่ะคนที่มาดูอ่ะเขาอยู่ในระดับไหน สมมติกระดุมพระเอาง่ายๆพบกระดุมพระเนี่ยถ้าเป็นไพ่ตระกูลเงินเหรียญขึ้นมาเนี่ยมันดีหมดเลย ถ้าหนึ่งเหรียญ ก็ลาภลอยได้นะไม่ง่ายๆ ใช่ไหม
อ่าค่ะ
ถ้าเป็น9เหรียญก็ดีเป็นราชินีเหรียญก็ดีมันต่อมันไม่ฟิกว่าไพ่การเงินใบไหนดีที่สุดมันต้องดูดวงคนคนนั้นว่าเขาเป็นใคร อายุย่างเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมคนบางคนเงิน10 ล้านก็ยังเล็กน้อยสำหรับเขาแต่คนบางคนเงินหลัก 3-4 แสนก็โอ้ใหญ่โตสำหรับเขามากเลย คนบางคนเงิน 3-4 หมื่นก็ใหญ่สำหรับเขาแล้ว มันไม่ตอบค่ะว่าใบไหนดีเลิศ
อันนี้
ทำไม
ใช่นะแต่ถ้าไพ่ห้าเหรียญไพ่กาลีขึ้นกระดุมพระมันแปลว่าไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
อ้าวเนี่ยไพ่กาลี
ถ้าเป็นไพ่กาลี
ไพ่กาลี
ขึ้นกระดุมพระ
ไพ่กาลีทางการเงินน่ะมันขึ้นกระดุมพระมันก็เจ๊งเท่านั้นน่ะสิ เพิ่งจะบอกว่าไพ่เหรียญขึ้นในเรือนกระดุมพระเราต้องไปดูอีกว่าเหรียญแต่ละเหรียญมีคุณสมบัติอย่างไรยกตัวอย่างถ้าเป็นหนึ่งเหรียญขึ้นกระดุมพระเนี่ยรายรับรายจ่ายดีมากเลยสบายสบายมีลาภลอยมีคนยัดเยียดมาให้นะแต่ถ้าเป็นสองเหรียญเป็นไงหมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน้อง แต่ถ้าเป็นสามเหรียญเงินฟูรายรับรายจ่ายก็ดีไม่ฟิกว่าต้องเป็นเหรียญเสมอไปนะคะบางครั้งอาจจะขึ้นมาเป็น The Magician ก็ได้ปาฏิหาริย์สมมุตินะคะถ้าใครเรียนไพ่กับอาจารย์ The Magician เทพแห่งเวทมนต์นะ Six Sense สัมผัสที่6ปาฏิหาริย์อย่างกรณีอย่างนี้อาจารย์ยกตัวอย่างนะ เขาบอกไพ่ใบนี้ถ้ามันขึ้นอย่างนี้กระดุมพระใช่ไหม The Magician เนี่ยขึ้นในเรือนกระดุมพระมันบอกได้เลยว่าเจ้าชะตากำลังจะมีโชคลาภแบบฟุกๆหรือแบบคำว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนี่คือ The Magician แล้วก็มันก็จะได้เงินมาจากแบบมาจากเงินในแหล่งเงินที่เราคาดไม่ถึงอาจจะเป็นเงินค่าในหน้านะคะ การมีโชคจากการเสี่ยงนะคะหรือมาจากทิศทางที่เราไม่สามารถตอบได้ว่ามาจากไหน ไพ่ The Magician อ่ะถ้าให้อาจารย์เล่าประวัติการดูหมออาจารย์มีตำนานเยอะน้องพลอยก็คงน่าจะเคยได้ยินอาจารย์เล่าว่าอาจารย์เคยได้รางวัลสมัยเมื่อ15 ปีที่แล้วเขามีคนเอาเงินใส่ซองมาให้ 5,000 สมัยก่อนถือว่าเยอะมากนะ และการดูหมอมือใหม่หัดขับอ่ะ
อืม
คุณ
แบบไม่คาดฝันว่าจะได้เงินก้อนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์เมจิเชียน
เจ้าชะตาเขาก็ไม่ได้คาดหวังมีอยู่ครั้งหนึ่งอะขอเล่าในนี้ก็ได้ลูกค้าคนหนึ่งอะนะตอนนั้นอาจารย์ก็ยังเป็นเพิ่งยังเป็นหมอใหม่บังเอิญตอนนั้นอาจารย์เข้าเรียนในสมาคมโหรแห่งประเทศไทยและยุคนั้นพอดีสมาคมก็เปลี่ยนนายกพอดีนายกคนเก่าก็มาตั้งเป็นมูลนิธิเป็นอะไรอาจารย์ก็แยกก็ตามมาเรียนที่มูลนิธิเพราะเรายังยึดติดกับคนเก่า และที่ใต้มูลนิธิเนี่ยชั้นล่างก็จะมีหมอดูนั่งประจำอยู่ที่โรงเรียนที่โรงเรียนเราที่เรามาเรียนเนี่ย แล้วบังเอิญวันนั้นหมอดูเขาไม่ได้มา อาจารย์มีหน้าที่ต้องไปดูหมอแทนเขา นะนายกก็บอกนีรนุชเธอลงไปดูหมอแทนเขาดีแต่คนนี้เข้ามาแล้วไอเราก็ยังเป็นมือใหม่หัดขับนะคะแล้วก็ดูดวงเข้าไปเนี่ยดูเลข7ตัวจำได้ว่าดูเลข7ตัว แล้วก็ดูไพ่ เนี่ยได้ The Magician ใบนี้ขึ้นเลยกระดุมพระ อาจารย์ก็เขาเป็นผู้หญิงนะคะอายุเยอะละเกินเกษียณละอาจารย์บอกกำลังจะมีโชคลาภแบบฟุกๆและมีโชคลาภแบบปาฏิหาริย์นะคะ เขาก็บอกอาจารย์คะดิฉันเนี่ย ไม่ได้ทำงานนะคะสามีก็เกษียณแล้วจะไปมีรายได้มาจากไหนอย่างไร อาจารย์ก็บอกก็ไม่ทราบนะคะแต่ The Magician มันบอกว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภแบบฟุกๆและปาฏิหาริย์อันนั้นนะคะอันนี้ก็ทายเข้าไปแล้วคนนี้เขาก็พา ทหารเนี่ยแฟนก็เป็นทหาร เขาก็ยังมีไอ้แค่ว่ามีทหารมาคอยรับส่งมาดูดวงอาจารย์ก็ทายทักษะเข้าไปกับไอ้เด็กหนุ่มคนนั้นนายทหารเกณฑ์ว่ากระถูกญาติพี่น้องโกงมรดกโกงอะไรไปการทำนายของหมอมือใหม่หัดขับของอาจารย์วันนั้นอ่ะ ถูกทุกเรื่อง เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาบอกอาจารย์คะวันนี้เอารางวัลมาให้อาจารย์ซองใส่ตังมา 5,000 แต่อาจารย์ยังไม่ได้แกะหรอกว่าอาจารย์ก็ถามว่าแปลว่าอะไรอ่ะเขาบอกที่ทายไปว่าจะมีโชคลาภแบบฟุกๆและปาฏิหาริย์ เขาบอกว่าอยู่ๆก็มีคนเขาบอกว่าคุณนายเขาให้เรียกตัวเขาเองว่าคุณนายคุณนายคะช่วยหาที่ถมดินน่ะเขาเรียกถมอาจารย์ใช้พูดถูกไปไม่รู้ อะไรอ่ะเขาจะถมดินน่ะเหมือนให้ผู้หญิงคนนี้ไปหา อะไรอ่ะผู้รับเหมาหรืออะไรสักอย่างอ่ะเขาได้เงินค่าเรียกอะไรนะ ค่าเปอร์เซ็นต์มา4 ล้านกว่า ไม่น่าเชื่อนะ
อืม
ก็ทำให้อาจารย์อานิสงส์อาจารย์ก็
จากค่าในหน้า
จากค่าในหน้าเป็นหัวคิวเนี่ยเป็นคันรถหรืออะไรสักอย่างเนี่ยได้4 ล้านกว่าบาทเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเยอะไหม เยอะมาก ก็ทำให้อาจารย์ไม่เคยลืมไพ่
เยอะ
The Magician ใบนี้เลย ว่ามันขึ้นที่ไหนมันจะทายแล้วมันมีเรื่องเล่าเยอะถ้าเรียนกับอาจารย์ในห้องมีเรื่องเล่าเหมือนนิทานเล่าไม่หยุดแล้วก็ทายทหารเกณฑ์ไปว่าจะถูกคนที่เรารักถูกเช่าคนโกงก็ถูกญาติพี่น้องโกงมรดกเกลี้ยง ช่วงหนึ่งช่วงนั้นอาจารย์ก็เลยรู้สึกเป็นคนที่ดูหมอเก่งขึ้นมา ทันทีเลย มันเป็นประสบการณ์นะ คุณรัตนาถามแบบนี้หมายความว่าไง
อ๋อ ค่ะอาจารย์อยากรู้เฉยๆค่ะอาจารย์แต่วันนี้ถอยรถเสร็จพอดี
แล้วก็
<laughs> อยากรู้อะค่ะว่าเพราะกระดุมพระมันหมายถึง การค้าการขายรายได้ใช่ไหมคะถ้าไพ่ตัวไหนขึ้นถือว่าอันเนี้ยเฟื่องฟูอันเนี้ยดีก็เลยอยากจะรู้ตัวนี้นะคะ
มันไม่ fix ว่าตัวไหนมันอยู่ที่เหตุผลของใครกระดุมพระมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการค้านะคะเรื่องของเขาเรียกว่ารายรับรายจ่ายเงินหมุนเวียนเงินที่เราได้มีได้เข้ามาจะมาจากไหนไม่รู้อะนะคะถ้ามันเป็นภพเงินไงแต่ถ้าไพ่ที่
อ๋อ ค่ะแล้วเกี่ยวกับธุรกิจด้วยไหมคะอาจารย์
ไม่เกี่ยวมันไม่บอกเรื่องธุรกิจโดยมากถ้าธุรกิจเรื่องงานให้ไปดูภพกระดุมพระค่ะ
เกี่ยวไหม
ให้ไปดูกระดุมพระ แล้วเวลาที่เราดูเนี่ยเดี๋ยวมันจะสัมพันธ์ถึงกันไปหมดเลยว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าพวกคุณเก่งอีกสักนิดแล้วไพ่มันสัมพันธ์เรือนถึงกันหมดเลย ยังไงกระดุมพระก็เรื่องรายรับรายจ่ายหรือเงินหมุน
โอ้ก็โอ้โหอาจารย์เนี่ยไปว่าสัมพันธ์ถึงกันเลยจำแต่ละตัวยังจำไม่ได้เลย
ใจเย็นเพิ่งเรียน
อ่านแต่ละตัวยังอ่านไม่ออกเลยจะเป็นร้อยเป็นเรื่องที่โอ้ยอาจารย์ยัง
ใจเย็นค่ะเพิ่งเรียนได้8ครั้งยังร้อยเรียงไม่ได้แต่บางคนเรียนแค่4ครั้งก็ร้อยเรียงเรื่องได้นะอาจารย์ก็ยังปลื้มใจที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจารย์มีนักเรียนคนหนึ่งเคยเรียนกับอาจารย์เมื่อ10ปีที่แล้วเขาบอกเขาเรียนกับอาจารย์4ครั้ง เขาเอาวิชาความรู้ของอาจารย์ไปใช้เยอะแยะมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ลืมชื่ออาจารย์เขาถามหาอาจารย์อีกเขาอยากจะเรียนเพิ่มหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนวันหนึ่งเขาก็ไปเจอตำราเล่มเก่าโทรมาแต่เขาอยู่ต่างจังหวัดนะ
ค่ะ
เขาบอกอาจารย์หนูก็จะมาเรียนกับอาจารย์นะบางคนเขามาเรียนส่วนตัวเลยนะจ่ายคนเดียวเลย10,000เรียนส่วนตัว เขาไปได้ประสบ4ครั้งน่ะมันแล้วแต่มันจังหวะชีวิตของใครแล้วก็ความจำเป็นของใครมั้งอย่างกรณีเรียน4ครั้งแล้วไปใช้วิชาเนี่ยมันมีความจำเป็นคืออาจจะต้องด้วยความจำเป็นด้วยสถานการณ์และอาจจะเป็นโชคหรือดวงชะตาเขาด้วยก็ทำให้เขาก้าวไปได้ถึงนั้น แล้วตำราเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วมันไม่ได้อัปเดตแบบนี้นะมันแค่บอกว่า
ค่ะ
The Fool ไทยอะไรแค่นั้นเองมันยังเด็กมากเลยตำราสมัยก่อนตำราปัจจุบันมันมาจากประสบการณ์
ค่ะ
อ่ะ แล้วมีใครอยากจะถามเพิ่มเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านดวงนี้แล้วนะคะ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ดวงของอาจารย์
ถึงขับรถถึงบ้านพอดีฟังอาจารย์มาในรถตลอดโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะและอีกจุดหนึ่งนะ ค่ะอีกจุดหนึ่งที่อาจารย์จะพูดเสมอว่าการเกิดไพ่13ใบเนี่ยสูตรอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะไม่มีการโดยส่วนตัวเนี่ยไม่เคยดูดวงคำว่าพื้นดวงบอกว่าเปิดไพ่พื้นดวงไป1เซต แล้วก็มาเปิดไพ่ดวงปัจจุบันอีกหนึ่งเซตอาจารย์ไม่เคยทำแบบนั้นเพราะอาจารย์คิดว่ามันเสียเวลาในมุมมองของอาจารย์ใครก็แล้วแต่ที่มาเปิดไพ่กับเราครั้งแรกจำไว้นะคะมาเปิดไพ่หรือมาดูดวงกับเราครั้งแรกเนี่ยให้เหมือนการดูพื้นดวงเดินหน้าไปอีก 5-6 ปีได้เลยบางคนบอกอาจารย์ทำไมหมอท่านอื่นเขาเปิดพื้นดวงบอกอาจารย์ไม่เปิดและอาจารย์ก็จะไม่ดูย้อนอดีตด้วยอดีตอาจารย์ไม่ใส่ใจอาจารย์จะต้องดูอนาคตของคุณให้ถูก พอคุณดูอนาคตคุณถูกคุณก็จะต้องกลับมาอดีตไม่ได้ก็อดีตกลับไปไม่ได้เราต้องดูอนาคตให้เจอ แล้วก็ยังเชื่อโดยส่วนตัวว่า ไพ่13ใบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นคุณพวกคุณในห้องหรือคนอื่นไปดูเหอะอย่าต้องมีเรื่องที่ทายถูกได้อย่างน้อยก็ 2-3 เรื่องสำหรับมือใหม่หัดขับ แต่ถ้าโชคดีคุณอาจจะทายอ่านดวงไปเสร็จลูกค้าบอกจบละไม่มีคำถาม ไม่ต้องเปิดไพ่คือไปต่อดังนี้ได้เลย ดวงนี้เป็นดวงเด็กผู้ชายนะคะ อายุย่าง32ปี เราก็จะมาดูเป็นดวงครูเป็นดวงตัวอย่างเป็นดวงที่เราได้ศึกษาหาความรู้ มีอะไรแปลกๆหลายอย่างในดวงนี้ เริ่มนะคะอัตตะคือความคิด เขาความคิดของเขาเป็น Devil เขาคิดอะไร Devil เป็นไพ่ในตระกูลไพ่เป็นตระกูลไพ่เสีย ทายเบาสุดนะคะอัตตะคือความคิดเป็น Devil เป็นคนเครียดง่ายก็ได้ เป็นคนเครียดง่าย หรือเป็นคนที่ชอบสายมู ศัพท์ใหม่ของอะไรวงการโหรนะมูเตลูสายมูก็คือชอบเรื่องพิธีกรรมชอบเรื่องของไสยศาสตร์ชอบอะไรชอบศาสตร์ลี้ลับต่างๆนี่คือการเบาๆนะคะความคิด แต่ถ้าด้านลบเราจะทายว่าชะตามักจะชอบหมกมุ่นในเรื่องของคำว่าอบายมุขทุกรูปแบบ เป็นแค่ความคิดไม่ได้เสียหายถ้าไม่ได้ลงมือทำทายไว้อย่างนี้เลย นะคะ ตัวตนุลายตนุคือตัวของเรา ตัวเจ้าชะตาจากวันนี้เดินหน้าไปอ่ะสิ่งแวดล้อมเจอไพ่สองเหรียญ อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตของเจ้าชะตาก็จะต้องเจอปัญหาของคำว่าหมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตหรือถ้าทายรู้สึกดีบอกจะทายว่าผู้ชายคนนี้น้องคนนี้มีทักษะและมีฝีมือเรื่องของการอะไรอะ หมุนเงินโยกเงินเรียกว่าวางแผนเรื่องของการเงินได้ดีแต่หมุนแบบนี้มันไม่ค่อยสู้ดีเพราะกระดุมพระมันเป็นไพ่ The Moon ตั้งรับอยู่ The Moon รายรับรายจ่ายเงินหมุนเวียนเป็นไพ่ The Moon ด้านดีนะคะหมอเนี่ยทุกครั้งที่ออกคำพยากรณ์ให้ทายเรื่องบวกก่อนเรื่องลบ ด้านดีได้เงินแบบ The Moon ได้เงินมาแบบอะไร ก็บอกเหมาะที่จะทำกับอาชีพที่ไม่ถูกต้องด้วยกฎหมายและศีลธรรม ถ้าเป็นนักบัญชีก็แต่งบัญชีเก่งนี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะถ้าเป็นนักบัญชีก็แต่งบัญชีเก่งนะสังคมใหม่ก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับอะไรการพนันขันต่อเล่นหุ้นเล่นหวย แต่ถ้าด้านลบเรื่องของกระดุมพระเป็นเรื่องน่ากลัวอยู่อย่างหนึ่งนะคะในชีวิตจะต้องมีปัญหาเรื่องการเงินเบาสุดคือการหมุนเงินตัวเป็นเกลียวแล้วหัวเป็นน็อตจาก The Moon The Moon และไพ่สองเหรียญ แล้วก็ Devil และก็ Devil หรืออาจารย์ทายนะดวงนี้ทายเป็นดวงเป็นวิทยาทานเป็นดวงครู อัตตะเป็น Devil กระดุมพระเป็น The Moon อาจจะเป็นช่วงอารมณ์ความรู้สึกของเด็กเนี่ยเด็กหนุ่มคนนี้ปีนี้ก็ได้ นับจากเดือนนี้คือเดือนมีนาคมจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้า เขาอาจจะมีความคิดว่าอยากจะหาอะไรอยากมีรายได้หรือทำอาชีพที่ไม่ถูกต้องด้วยกฎหมายและศีลธรรมอยากอะไรเขาบอกว่าบางทีรายได้ประจำอาจจะไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อยก็อาจจะหาทิศหาทางหางานพิเศษหาเงินพิเศษเข้ามาก็ได้ บังเอิญดวงนี้อาจารย์ไม่ได้เปิดไพ่เองถ้าอาจารย์เปิดไพ่เองจะชัดเจนมากอันนี้เป็นดวงที่คนอื่นเปิดไพ่มาอาจารย์มาอ่านเอามาสอนเพราะดวงนี้มีประโยชน์กับพวกคุณมากอาจารย์ไม่รู้นะว่าจะถูกหรือผิดแต่สิ่งที่อาจารย์ทายไปอาจารย์จะทายจากความรู้ความสามารถแล้วก็ ไพ่ที่มันเห็นอยู่ สหัชชะพี่น้องเพื่อนฝูงวงสังคม เป็นไพ่เด็กเหรียญ วัยของเขาเนี่ย32 ปีก็วัยแห่งการมีครอบครัวมีลูกเต้าได้ญาติพี่น้องก็คงวัยใกล้เคียงกัน ดีสุด1เหรียญคือรายได้เสริมงานพิเศษเขากับญาติพี่น้องหรือเขากับเพื่อนนะคะจาก2เหรียญเนี้ยมาสัชชะเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยหารายได้เสริมหางานพิเศษทำร่วมกัน นะคะนั่นคือระหว่างเรากับเพื่อนและญาติแต่ถ้าไม่เกี่ยวกันเราอาจจะทายว่า ญาติเราเพื่อนเรากำลังมีเกณฑ์จะได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้า ก็คือมีเกณฑ์ได้ลูกได้หลานนั่นแหละ ในเรือนพันธุของเจ้าชะตามีไพ่8ถ้วย8ถ้วยคือสัญลักษณ์ของคำว่ามีอยู่3พยางค์นะที่อาจารย์พูด ปลาหมอตายเพราะปาก ปากพาจน นิ่งเสียตำลึงทอง เมื่อขึ้นเรือนพันธุก็เตือนเจ้าชะตาให้ระแวดระวังเตือนคุณแม่หรือคุณผู้ใหญ่หญิงในบ้านระวังจะมีปากเสียงหรือการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้านได้ง่ายจากไพ่8ถ้วย หรือเราจะทายว่าเจ้าชะตากับแม่ก็มีเรื่องอะไรคุยกันก็บอกคุยกันไม่ค่อยลงรอยกันแม่คิดอย่างลูกอาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งจากไพ่8ถ้วยนี้นะคะ เรือนปุตตะ บุตรบริวารผู้ร่วมงานความคิดริเริ่มการทำอะไรใหม่ความรักใหม่ตอนนี้เข้ามากี่คนแล้วเอ่ย มีใครบ้างรายงานตัวหน่อยสิ
ตอนนี้ เห็นอยู่ประมาณ7 คนรวมอาจารย์ด้วยนะคะ
7คนเลยไม่รู้ว่าใครมากเนาะโอเค2ไม้คือการขยับขยายดวงนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์จะขยับขยายหรือกำลังมองหาลู่ทางหรืองานใหม่ๆเข้ามานะคะลู่ทางหรืองานใหม่ๆเข้ามาถือว่าดีนะคะเรือนปุตตะมีไพ่2ไม้ขยับขยายลงทุนได้เลยค่ะอยากทำอะไรทำเลย อริอุปสรรคและปัญหาเจอไพ่ Temperance Temperance มีความหมายอยู่3คำเหมือนกัน อารมณ์ขึ้นลงง่ายหรือเปลี่ยนแปลงง่ายจาก Temperance เพราะมันเป็นรูปภาพของ คนโทน้ำนะเทไปเทมา2เรื่องของคำว่ายักย้ายถ่ายเทในเรื่องของคำว่า ทรัพย์สินซึ่งมาขายไป เรื่องที่3รักเผื่อเลือก อาจารย์ไม่รู้ว่าเขามีคู่หรือยัง แต่รู้ว่าในเรือนปัตตานีของเขาเนี่ยเกณฑ์ของเขามีเกณฑ์จะมีคู่สมบูรณ์นะคะ แต่เขาจะเจอคำว่ารักเผื่อเลือกเข้ามาทำให้ครอบครัวหรือชีวิตคู่เขาวุ่นวายและเดือดร้อน เดี๋ยวอ่านไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยซ้อน ในเรือนปัตตานีเดี๋ยวก่อนอาจารย์ถามหน่อยค่ะใครเป็นคนเอาดวงมา คุณอะไรนะ ที่ใช้โปรไฟล์ว่าวัดกลางใจ เข้ามาหรือยัง น้ำพลอยดูหน่อยซิวัดกลางใจเข้ามายัง
วัดกลางใจ ตอนนี้ยังไม่เห็นพี่เขานะคะ
โอเค
มี
เขาน่าจะเป็นคนเอาดวงมาอาจารย์ก็เลยอยากจะถามเขาว่า ปัตตานิเนี่ยในเรือนปัตตานิคือหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนทางธุรกิจ คู่สัญญาคู่กรณีคู่คดีความ ตามพื้นดวงเขาจะได้คู่ดีนะคะเพราะราชินีถ้วยคือผู้หญิงแบบว่านอนสอนง่าย ในดวงเนี่ยคู่เนี่ยถือว่าดีแต่เดี๋ยวเขาจะเจอคู่กรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่านต่อ มรณะการโยกย้ายการเดินทางไกลการได้รับมรดก ได้ไพ่ราชินีเหรียญประกบอยู่เราก็จะทายดวงชะตาอย่างเงี้ยเขามีแนวโน้มว่ามีเกณฑ์จะได้มรดกนะคะได้มรดกจากราชินีเหรียญได้มรดกจากแม่ก็ได้ ได้มรดกจากผู้หญิงจะเป็นย่าเป็นยายพี่หรือใครก็ได้มาและได้มาจะทายว่าได้เป็นเงินนะคะจะไม่ได้เป็นที่จะไม่ได้เป็น บ้านหรืออะไรเงี้ยแต่จะได้เป็นเงิน นะคะดวงนี้มีมรดกหรือเราจะทายว่าแม่เขาอะมีทรัพย์สินหรือมีมรดกสร้างฐานรากความเป็นอยู่ไว้ให้เขาแล้ว จากไพ่ภพมรณะจับได้ไพ่ราชินีเหรียญ ภพสุภะเป็นเรื่องน่ากลัว สุภะคือชื่อเสียง สุภะคือความสำเร็จ สุภะคือการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ถ้ามีคุณพ่ออยู่ก็จะทายว่าเป็นช่วงเวลาที่เตือนพ่อว่าอย่าใช้เงินล่วงหน้า อย่าใช้เงินเกินตัว นี่เขาเรียกว่าไพ่กาลีทางการเงิน ขึ้นในเรือนสุภะนะคะ และเรือนสุภะเนี่ยคำว่าชื่อเสียงอาจารย์จะทายว่าดวงชะตาเนี้ยดวงเนี้ยก็มีแนวโน้มหนึ่งครั้งในชีวิตหรือจะทายว่าปีนี้เลย จะมีเกณฑ์เสียชื่อเสียเสียงเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ไพ่กาลีทางการเงินขึ้นภพสุภะ และตัวเจ้าชะตาก็มีกระดุมมีอะไรกระดุมพระเป็นเดอะมูนแล้วตัวเองก็มีไพ่หมุนเงินตัวเป็นเกลียว อาจารย์ทายจากไพ่นะคะ ปีนี้อาจจะมีเรื่องของคำว่า ผลประโยชน์หรือเรื่องการเงินการทองซึ่งเสียหายหรือเสียเครดิตได้ ถ้าโชคดีหมุนผ่าน ถ้าโชคร้ายหมุนไม่ผ่าน ภพกรรมะการงานการศึกษา โอเคได้ไพ่อัศวินวัยอยู่ในวัยนี้เลยวัย30ต้นๆถึงวัยฉกรรจ์ เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเรื่องของการทำมาหากินก็อาจารย์ก็ถือว่าโอเคนะ ทายว่าเกณฑ์ประสบความสำเร็จหรือเป็นคนขยันภาษาชาวบ้านก็คือขยันขยันวิ่งเต้นขยันติดต่อหรือดวงนี้เขาบอกว่างานจริงๆอ่ะอย่าอยู่กับที่พยายามวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่แล้วเกณฑ์ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงและมาก ดวงนี้เห็นไหมล่ะน้ำพลอยลาภะของเขาไม่ใช่โชคลาภลาภะของเขากลายเป็นไพ่8ไม้คือ
การงานปะคะ
ใช่การงานที่มั่นคงดวงนี้ถ้าจะดูกันละงานเขาโอเค แต่เขามีเกณฑ์จะเสียหายเรื่องผลประโยชน์และการเงิน จากไพ่เดวิล2เหรียญเดอะมูนแล้วก็5เหรียญ ในภพสุภะ เรือนวินาศเดือนมีนาคมพอดีนะคะ เรือนวินาศเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่มาดูดวงกันเขาบอกว่าเนี่ยมีนาคม มีไพ่ Judgment เกิดขึ้นไพ่ Judgment ไพ่เขาบอกว่าไพ่แห่งคำพิพากษา ทำอย่างไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มันบอกเลยว่าไพ่ Judgment เกิดขึ้นเจ้าชะตากำลังจะได้รับข่าวคราว หรือรออะไรอยู่ก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับผลของการกระทำของเขาว่าเขาทำอะไรมาถ้าเขาทำเรื่องดีๆมาทั้งหมดเขาจะได้รับข่าวดีแต่เขาทำในเรื่องไม่ดีเขาก็จะได้รับข่าวร้าย แต่บังเอิญ เราเก่งพวกเราเก่งแล้ว เราอ่านไพ่รอบแรกไปเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างเงี้ยเห็นไหมเราจะเห็นว่า ดวงเนี้ยงานโอเคปุตตะนะกัมมะลาภะงานเขาสวย ชีวิตคู่โอเคไหมมีไม่มีก็ไม่รู้ถ้าไม่มีอนาคตมีก็ยังดีอยู่เรื่องคู่ก็ดี แต่เขาเสียหายคือกระดุมพระ Devil The Moon แล้วก็5เหรียญ แล้ว